ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ມາພົบกับ Khamseng บ้านนาเนาะ มื้อนี้กับหัวหน้าเฮา มื้อนี้สิมาถ่ายรูปเนาะ ไปกะแต่งส่งเบิ่งส่งหัวหน้าเฮานี่
ผ่านว่าเสียผ่านหรือว่านี่
สิมีการถ่ายรูปเนาะมื้อนี้ เพราะว่าถ่ายรูปเป็นหยังเสีย
ถูกบัตรติด
บัตรติด
ประกาศนียบัตร
เออสิจบเนาะปีสุดท้ายเนาะ ปีสามแล้วเนาะ ปีสุดท้าย
จากกันเลยเสียเอ้ย
เออสิได้จบแล้วไปจากกันเนาะมื้อนี้ จะได้เสียมาแต่ไสมา
ได้เชียว โอ้ยมาแต่เอารถไปล้างนึง
โอ้มามื้อนี้สิไปไสถ่ายรูปบ่
มาเมาห่านนี่แหละ
โอ้ซื้อมาซื้อเนาะ
ซื้อมานี่แหละซื้อทั้งแม่ขาเลยซื้อทั้งห่านเลย
มื้อนี้มีมีกิจกรรมถ่ายรูปเนาะอยู่อยู่โรงเรียน
วี
นี่แหละเออ ไปก็มีแต่คนเนียบๆเนาะห้องเรามีแต่คนหล่อนะ
เสียดายแต่อันบ่มีเสือกฟางหันแอลให้เรา
<laughs> อืมสาวเขียดสาวจ้า
สบายดีหอ Khamseng
สบายดีคำแซงี
สบายด อืมมีแต่คน
มาเกี่ยวเขาเลยค่ะ
มีแต่คนจบๆงามๆเกี่ยวข้าวแล้วบ่
อย่าได้เอาเลยดิ
ได้ได้จ้าเด้
อยู่หน้ากำลังอยู่บ้านกำลังเกี่ยวซองไห้
โอ้กำลังส่องให้
เกี่ยวซอยเนตี้
เออ
คอยเป็นลูกเคยสวรรค์นะเค
ซะ วันวันเสาร์วันอาทิตย์ก่อน
ไปไหนเด้ออยู่สวรรค์
เออ โอ้ <laughs> อยู่สวรรค์ <laughs> เกิน
อ้าวหวานอยู่สวรรค์กับไปเกี่ยวอยู่สวรรค์ติ
สั่งภาพในมื้อนี้อันนี้นี่คือ
อ้าวนี่แจ้งมันบอ
ในแบบในถ่ายรูป
บ่มันสิมันเอาเมือง
คุณน้องบอลถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งเนาะคักเนาะจัดให้มันแหน่หน่อยหนึง
กูใส่ยังไงเต็มครับ
จัดให้มันหน่อยหนึง
เพราะว่ากระโปรง
กูใส่ กูใส่ยังไงเต็มครับแต่กูใส่
มึงใส่มันยังสิคืออะไร
เออผู้ชายเราต้องใส่สูทเนาะถ่าย
ใช่ใช่
รูปเนาะ เออหน้าหน้าต้องตรงๆหน้าฮะเออ
ยาเสียวมันสิตีกูมันสิตีกูเลยจะหน่อยเลย มันกล้องพี่น้อง
เออคักเลยคักเลยเข้าเข้าบัดนี้
เสื้อขาดเสื้อขาด
โอ้นี่
สวัสดีครับ
หัวหน้าทางใดเนาะ
ฮะ
มาจากแข่งใดเนาะ
โอ้มาจากแข่งสาละวัน
เออแข่งสาละวัน
บ้านหัวคามเชียวเอ้ย
มาครับมารับเงินบริจาควะ
ฮะ
เบิ่งคือสิแข่งโตโอยแข่งตุ้มล้านบ่แม่น <laughs> นี่เด้เชียวมาจากไสเชียวฮะเซกองเซกองเนาะหมู่ครัวเฮามาหลายภาคหลายภาคส่วนเนาะ
มาอยู่มาแล้วอยู่มาแล้ว ออกมาเด้อถอยออกมาเด้อ
แฮะอันนี้ไผอันนี้
มาออกมา
ก็ <laughs> ยังมัดมัดเนกไทบ่เป็นอยู่ก้อยเอ้ยเฮียนปีสามเลย
อากอยพระเจ้า ว้าวกูเบิ่งนี่
เบิ่งกูดิ
สิได้สิสิได้ใบอนุปริญญา
มึง เออจนสิได้ใบอันนั้นใบประกาศใบหยังแล้วยังบ่เป็นมัดอยู่จ้ะเอ้าเฮ็ด
ขาย
เฮ็ด
เป็นของมันได้เสียว
ซ้ำนี่บ่
เออประมาณนั้นแหละ
ประมาทมันบ่ได้ได้
ก็จบอนุปริญญาแล้วมันเด็กไทยบ่เป็น
อ่าโธ่
ซึ่งตอนนี้เขาก็แป้งล่างแล้วเรียบร้อยเนาะใส่บ่ดุม ใส่ดุมบ่ตั้งแต่ปีได้อันนี้เสือนี่
เออ
พวกปีศาจก็ยังได้ใส่ คุ้งบ่นี่คุ้งข้อบ่
<laughs> เออ
ในเนาะท่านผู้ชมเฮากำลัง
บ่ติดบ่ติดนะดุมคอบ่ติดบ่บ่
บ่ติดบ่เขาว่า
มีแต่เอาฮีดๆขึ้นสิจำ
โอ้สหาย
หัวหน้าเอิ้นหัวหน้าเนาะให้เอิ้นหัวหน้าดีก่อน
ๆอืม เอาบางอย่างไปจับมือกันบัดนี้ ป้าโธ่ท่านผู้ชมเอ้ย
เอาคิดว่าโตตายอะไรเนี่ยเนาะ
ปากก็หอยนะนี่เบิ่ง เบิ่งแต่ที่ลง
เกินไป โตปวดเนาะ
ได้ป่ะ
นี่คือนารี
จำจ้อดูจำจ้อ เออ เบิ่งเนาะเสียเสียเอาเนาะท่านผู้ชม
นี่เนาะการแต่งตัวสิถ่ายรูป
แพ้ดีเนาะเสียเนาะ
พวกพวกนักไทยโหมบ่
แพ้แพ้เสียเฮาดีเนาะไปเฮ็ดอยู่ห่านได้เสียมาจับมือ
อีโอ
นี่คือการแบบ
นี่แต่ได้ความงาน
ตกลงยินดีที่ได้ร่วมงานกันเนาะสหาย
มาจากแข่งเลยเนาะนี่เนาะ
พวกคอยแม่นธุรกิจใหญ่รายใหญ่ทาง
แข่งสารวัตรแข่งสารวัน
แขวงภาคใต้เนาะสี่สี่แขวงภาคใต้เด้อ
นี่ สวรรณเขต
วิทยาลัยแข้งภาคใต้
เออเจ้าขายังเจ้า ขากบเนาะคอยเชิงคอยขาเขียดเขียดโม่แล้ว <laughs> พวกพวกเฮาจับมือกันแบบตกลงกันว่าเซ็นสัญญากันจักปีจักปีอะนะ
มีมุมนี่อีกเนาะ
ไม่พอขายที่
สบายดีพวก เบิ่งคือเด้อนี่สิธุรกิจอันนี้ขากบอันนี้ขาเอียด ชื่อพ่อใหญ่บ้าน ไปคือพ่อใหญ่บ้านก่อน
หมอนี่ลูกพยาบาล
พ่อใหญ่บ้านของขา
เสือ
<laughs> ธุรกิจเนาะเสือขาดก้น
อ้าว เออเออเสียวพอแล้วเสียวก็ไข่ได้เสียวมันฟอง
สองสาม
เอายังมีเมียเนาะอันนี้ก็คือคอยเป็นพ่อใหญ่บ้านเนาะได้ถูกแต่งตั้งมาเมื่อกี้นี่เนาะ
เมียพ่อใหญ่บ้าน
ไอ้ผมมาเนาะเอาสิเปิดโต้เมียพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านนี่ยังก่อยพ่อใหญ่บ้าน
พ่อใหญ่ครับ
เออบ่แม่นเด้เนาะ โซโต้ นี่เนาะ เป็นจังได๋ดอก
เฮ้ยเด็กไทยกูอยู่ในมือประตูดี
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจเนาะ
เมียพ่อใหญ่บ้าน
เซิร์ฟเฮาขา
เมียพยาบาลในความธุรกิจกัน
แม่นบ่เสีย
สมาร่วมธุรกิจกัน
ในความธุรกิจผสมพันธุ์อารมณ์
ผลิตผลิตอิหยังผลิตโลก
พวกคอยสิต่อไปทุกคอยก็สิ
อันผลิตมนุษย์ขาย
ผลิตลูกเออพวกพร้อมแล้วบ่จ๊ะ อืม คือว่าเจียวคืออะไรบอก
ผลิตผลิตมนุษย์ขายป่ะเชียว
เอออันนี้กับเมียพยาบาลเองเนาะเออฉัน มามานี่
แอมแอมนี่ใคร
อันนี้ก็คืออันอืม
อีเทาตัวนี้
พยาบาล
ตัวนี้อีเทาแม่มัน
อันนี้หมูเฮาเอง
เฮ้ยโอ้เชียว
หมูเฮาก็คือหมู ลงเกินบ่ได้
อย่าเฮ็ดจังซั่น
ไผลงเกินใต้เฮาได้ลงเกินคนเดียวเพราะเฮาเฮาก็ดู
อย่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
ถึกตีละเถื่อเลยเนาะเสียเนาะ ไปใส่ โอ้ย
บอกหาที่เจ้าก็ถึงตีนกู
<laughs> มึงบอกเขากล่องกูเนี่ยมันหนึ่งนี่ แล้วแล้วเออมีบัวเลยสุนี่นี่ฮะ พอจุดที่หัก ก่อนจะไปเป็นของคนอื่น อีแม็ก มึงนอกใจกูอีนี่ เดี๋ยวก็จะบอกกูหัวแม่มึงกัน
จนว่าแม่มึงหายเนาะ
เออ
อยู่ก็ได้พอ มารักจนแม่มึง
เออไว้ไหนหรือ
เอาท่านเดียว
ไว้ไหนนิดนึง
ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาสิได้อำลาพาจากเนาะปิดคลิปบาน สิได้เมื่อ ยังอากอยพูไปเมื่อ
แซง
เมื่อ
ถ่ายยังกันเนี่ยกระโดด
ถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เฮาก็สิได้กลับบัดนี้ อากอยผู้ใดปวดขี้เจ็บท้องปวดขี้
กระปวดขี้แล้วมันเผ็ด
ไปเมื่อ
แสบบุรักโอ้ย